มันจะมีแมงกินกล้วยนะครับ แมงกินกล้วยเขาเรียกว่าหนอนด้วงงวงช้างมันจะลงกินกล้วยนะครับหนอนด้วงงวงช้างบ่มีตัวอย่างให้เบิ่งเนาะมันจะเป็นหัวดำๆตัวเม็ดดำๆหัวแข็งๆมันจะเจาะอยู่ในหน่อกล้วย หนอนด้วง แต่ไม่ใช่ตัวขาวๆที่เราเห็นตามกองปุ๋ยนะมันจะตัวเล็กๆสีดำๆนะครับหัวแข็งๆนะครับ ถ้าตัวแก่มันจะมาเจาะอยู่ในหน่อกล้วยหน่อเจาะปุ๊บ มันจะไข่ฟักไข่ไว้อยู่ในนี้มันจะไข่ใส่ไว้ ไข่หนึ่งฟองฟักตัวได้เป็นร้อยๆตัว พอเจ้าไปเห็นหน่อกล้วยงามๆเจ้ากระคุดไปปลูก พออายุหน่อกล้วย10 เดือน พอดีกับ ไข่หนอนตัวนี้อายุ9 เดือน10 เดือนมันฟักเป็นตัวมันก็ยั่วเยะยั่วเยะอยู่ข้างในเจาะกินท่อน้ำเลี้ยงของกล้วยเจาะกินจนแดงหมดแถวนี้การท่อส่งน้ำเลี้ยงของการไปเลี้ยงใบเลือใบฟอกอากาศมาเพื่อมาเลี้ยงลำต้นมันก็ถูกตัดกระบวนการ เราก็จะเห็นกล้วยยืนต้นเหลืองแอะแซะใบเหี่ยวลงเคยเห็นไหมครับ นั่นแหละนั่นก็คืออาการตายพลาย ถ้าท่านเอามีดอิโต้ไปตัดดูปุ๊บตัดแบบนี้ท่านก็จะเห็นว่าตรงนี้มันแดงหมดเลย อันนั้นคือมันถูกตัดลำเลียงการส่งท่ออาหารเขาเรียกว่าตายพลายอาจารย์ด็อกเตอร์ถามว่าแก้ไขปัญหายังไง ผมมีวิธีแก้ที่เด็ดที่สุดเลย จ้างคนงานมา10 คน จอบคนละใบงัดงัดโยนทิ้งครับ
ทิ้งที่ในแปลงนั้นได้ไหม
ไม่แนะนำให้ทิ้งไว้ในแปลงเพราะไข่มันยังอยู่ เอานอกแปลงอย่ามาใกล้ตรงจุดที่เราปลูก วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดด็อกเตอร์กระทรวงเกษตรก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ครับ เพราะท่านจะฉีดยาไปมันฉีดไม่เข้าถึงเพราะแมงมันอยู่ข้างใน
มีนวัตกรรมหนึ่งนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมหน่อย ท่านลอง search ดูนะครับจุลินทรีย์ B16 B16 นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ สามารถช่วยเรื่องตายพายได้เพราะว่ามันมี คุณสมบัติของการเป็น endophyte ซึ่งมันจะเข้าไปสู่ระบบเซลล์ปกป้องพวกพืชเนี่ยในระดับเซลล์เข้าไปข้างในได้นะครับลองศึกษาดูแล้วก็ ลองเอามาใช้ดูครับ B16 เอามาใช้แล้วได้ผลจริงดีจริงครับ
ครับเนี่ยผมยังไม่เข้าถึงตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นต้องใช้ก็ได้ยินบ่อยอยู่มีเพื่อนแนะนำเยอะเลยหลายแปลงเขาก็ใช้กันแล้วนะครับ